ที่กองบังคับการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามแนวแม่น้ำโขงเขตอุบลราชธานีกองทัพเรือ นายสุภสิทธิ์ ก.เจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุบลราชธานีพันเอกชัยพัฒน์เงินดีเจริญรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 นาวาเอกนิคมแจ่มยิ่งผู้บังคับการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตอุบลราชธานีพร้อมหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ตามแนวชายแดนร่วมบูรณาการแก้ไขปัญหายาเสพติดรวมทั้งการลักลอบเคลื่อนย้ายแรงงานผิดกฎหมายและสินค้าผิดกฎหมายตามแนวชายแดนโดยห้วงเดือนพฤษภาคม 2567 พบว่ามีการจับกุมคดียาเสพติดจำนวน 506 คดีผู้ต้องหาจำนวน 524 รายและอำเภอที่มีการจับกุมยาเสพติดมากที่สุด 5 อำเภอแรกได้แก่อำเภอเมืองอุบลราชธานีอำเภอเดชอุดมอำเภอตระการพืชผลอำเภอเขมราชและอำเภอบุญทริกจำนวน 1.2 ล้านเม็ดโดยส่วนตัวยาที่มีการค้าและระบาดมากที่สุดได้แก่ยาบ้ายาไอซ์และเคตามีนตามลำดับ หลังจากนั้นนาวาเอกนิคมแจ่มยิ่งผู้บังคับการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตอุบลราชธานีพร้อมคณะลงเรือกองทัพเรือเพื่อล่องเรือตรวจพื้นที่ที่มีการลักลอบนำสิ่งของผิดกฎหมายเพื่อตรวจพื้นที่ปฏิบัติการซึ่งมีภารกิจในการลาดตระเวนป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมาย ต่อจากนั้นนายสุภสิทธิ์ ก.เจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเดินทางไปที่ว่าการอำเภอเขมราชเพื่อพบปะอาสาสมัครชุมชนชายแดนพร้อมได้ให้ผู้นำชุมชนและกำนันผู้ใหญ่บ้านได้กวดขันหลังนายกรัฐมนตรีเน้นจังหวัดตามแนวชายแดนแรงงานข้ามชาติยาเสพติดพร้อมเน้นย้ำเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มงวดรวมทั้งสืบสวนขยายผลการจับกุมแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้าประเทศโดยเฉพาะนายหน้าผู้นำพาหรือหากมีสถานประกอบการที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเรียกรับผลประโยชน์และนำเข้าแรงงานต่างด้าวให้ดำเนินการทางกฎหมายอย่างเด็ดขาด
ด้วยเออท่าที่ไม่ชกกล้องก็ได้
ครับเอาอีกท่า
มันจะไม่ได้บังหน้าพี่ไง
ใช่